ตลาดสดพระรามสี่
ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มไฟลายสูตรเข้มข้น Elegant Series อิชิตันกรีนทีเอ็กซ์เครื่องดื่มน้ำชาเขียวผสมวิตามิน ธัญพืชตราไร่ทิพย์
นี่เลยค่ะข้าวนิ่มซูชิมีสาขาเดียวเลยอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
ซูชิของพี่ขายอะไรยังไงกันบ้าง
ก็คือจะมีซูชิหน้า สิบ บาท สิบห้า บาท แล้วก็ ยี่สิบ บาท ก็คือจะมีทั้งในส่วนของปลาแซลมอน แซลมอนสด burn แล้วก็พวกหน้ากุ้ง ยำสาหร่าย ไข่หวาน
อ่า
พี่คิมเจ้าของร้านข้าวนิ่มซูชิ ยืนแนะนำซูชิหน้าที่ขายดิบขายดี และเป็นหน้าไฮไลท์เด็ด ใครมาก็ต้องหยิบแม่จะบอกว่าจริงๆก็คือขายดีทุกหน้าเลยใช่ไหมคะพี่คิม
จริงๆจะมีไฮไลท์ตัวท้องปลาแซลมอนย่างนะ
เอ็ดบอก
อร่อยมากแต่หมดแล้ว
หมดไปแล้ว
ใช่ครับ ถ้าประมาณสักสิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยน่าจะเต็ม
บางอย่าง
น่าจะเต็มกว่านี้
โอ้นี่ถ้าใครอยากทานแบบซูชิ
อ่าแล้วมีซาชิมิด้วยใช่ครับ
ซาชิมิได้เวลาพี่มาคีบพี่คีบใส่จานแบบนี้ไหม
อ่า ถ้าสำหรับลูกค้าที่ทานที่นี่เราจะให้ใส่จานครับก็คือนั่งทานได้เลย
อ่า
แต่ถ้าแบบจะกลับบ้านเราก็จะเป็นใส่กล่อง
ค่ะ นี่ซื้อสิบฟรีหนึ่ง
หยิบเลยหมวย เอาให้ครบสิบจะได้แถมด้วย พี่คิมบอกว่าแซลมอน burn ดี ยำสาหร่ายและไข่หวานปูอัดก็ดี ถ้ามาแล้วต้องโดนนะคะ คุณผู้ชม
คือเอาไว้ครับ
อืมปลาแซลมอนดีค่ะวาซาบิก็เผ็ดหอมข้าวนิ่มจริงๆให้หนูปั้นเหรออืมจะทำเป็นไหมเนี่ย
ลองไหมครับ ใกล้หมดพอดี
ได้ไปอยากลองอยากลองไปลองสักอันหนึ่ง
มาวันนี้พี่คิมใจดีให้หมวยไปช่วยปั้นข้าวปั้นในครัวด้วย อ้าวเลย
นี่เราจะทำเมนูแซลมอน burn ซอสเทริยากิกับซอส spicy นะครับ มันก็คือจะเป็นตัวด้านหน้าที่ของมันใกล้หมดอยู่
โอเค อ่าโอเคได้เราทำตัวนี้เพิ่มเราไม่ต้องไปกดมันลงไปเนาะเดี๋ยวมันแน่น
อ่า อ่าค่อยๆเขี่ยครับ เขี่ยไปเรื่อยๆ อ่ะทีนี้เราก็ต้องเขี่ยให้มันเต็มแผ่นนะครับ เหมือนเหมือนอาจจะโตหน่อย อันนี้ลูกค้าจะอิ่มนิดนึง
อ๋อของรถเมล์แน่นไปเหรอคะ
ใช่ นิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับ
อ๋อเหรอ อ่ะโอเค
อ่ะทีนี้เราจับพริกนะครับ ถึงขั้นตอนม้วนแล้ว
เอออันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละอยากเราทำอยากทำมากเลยทำไม่เป็น
<laughs> สำคัญสุดอยู่ที่ตอนม้วนตอนแรกเลยครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันเหน็บเข้าไปได้ละด้านด้านล่างอะครับ
หมายถึงว่าเหน็บอะไรไปด้านล่างนะคะ
อ่าปลายเนี่ยครับ
อ๋อให้ข้ามติดกับสาหร่าย
ใช่ใช่ครับ ประมาณนี้อ่ะ
พูดเลยว่า
อ่า ถ้าเราแบบไม่ติดเราก็นิ้วช่วยก็ได้อ่าแต่จานเบาๆนะฮะ
ได้ไหมคะ เอานิ้วอ๋อมันยังไม่ติดดี
ไม่งั้นเดี๋ยวสาหร่ายมันจะขาด
ของรถเมย์อ้วนมาก
ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าอันนี้ก็นิดนึง
คือกำไรให้ลูกค้าเลย
ใช่ครับ ได้แล้วครับ
เบี้ยว
นิดนึงครับ
เบี้ยวนิดนึงแล้วเดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นๆ
ก็จะมาเป็น ใช่ครับผม
เออใครเลือกชิ้นที่รถเมล์ทำคุ้มค่ะทั้งหนาทั้งแน่นอวบอ้วนฝุดๆ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแวว ชิ้นใหญ่โตมากอันนี้
จากน้องรถเมล์
หนูปั้นก็คือใหญ่เลย ใหญ่มากเลยค่ะ
คุณลูกค้าค่ะหยิบเลยค่ะวันนี้พี่คิมอาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะคะพี่ จากข้าวนิ่มซูชิหมวยก็จะพาไปชิมต่อค่ะกับอาหารเหนือกระเจ้าร้านนี้ขายมานมนานตั้งแต่ตลาดแห่งนี้เพิ่งจะเริ่มสร้างโน่นล่ะค่ะราวๆยี่สิบกว่าปีได้
สวัสดีค่ะแม่ดวงเดือน
สวัสดีค่ะ
แม่ดวงเดือนเป็นสาวแพร่
จ้า
นี่มาใช้ชีวิตอยู่เมืองกรุงเนาะ
จ้ะ
กี่ปีแล้วคะแม่จ๋า
ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีมาตั้งแต่สมัยเขาบอกว่าตลาดแฮปปี้แลนด์ไม่ได้เป็นแบบนี้ซะก่อน
จ้ะ กางร่มอยู่ค่ะเป็นเป็นเพิงอะค่ะเป็นกางร่มค่ะ
ก็คือ แต่ขายข้าวแกงนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ขายมาตั้งแต่ถุงละสิบบาทอะ
เมื่อก่อนคนเยอะไหมย่านนี้
ก็เยอะค่ะแต่ว่ามันก็ตอนนี้ก็เยอะกว่าค่ะเพราะว่ามันพัฒนาไปมันพัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะ
ตอนนี้เยอะกว่าเมื่อก่อน ค่ะ
ร้านดวงเดือนอาหารเหนือเป็นอาหารเหนือรสชาติคนเมืองแป้แต่แต่กะเจ้าเพราะแม่ดวงเดือนคนงามปั้นมาจากเมืองแป้แต่ละวันแม่ดวงเดือนจะทำอาหารออกมาขายกว่าสิบอย่างค่ะ
มีอะไรลำแต้ๆบ้างนะ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อืมนี่ไงแกงขนุน
แกงขนุนใส่ซี่โครงหมูค่ะ
นี่อันนี้เป็น
จอผักกาด
อ่าจอผักกาดหนูมองแวบแล้วเมื่อกี้หนูกำลังจะอ้าปากพูดว่าจับฉ่าย
จอผักกาด
เรียกจอผักกาดนะคะ
อาหารแต่ละอย่างลำขนาดนักนะเจ้าทั้งผักกาดจอแกงอ่อมหมูแกงโฮะต้มยำปลานิลลาบคั่วต้มยำขาหมูตำบะหนุนแล้วก็ยังมีอื่นๆที่เป็นอาหารเหนือให้คนเมืองได้มาเลือกซื้อกันค่ะ
อันนี้คือยำหน่อใส่น้ำปูค่ะ
แม่หนูสงสัยว่าน้ำปูมันคืออะไร
มันเป็นปูนาค่ะปูนาเขาเอามาตำตำแล้วก็เอาไปเคี่ยวปูเป็นตัวค่ะ
ตำหมายความว่าตำกระเดิงกระดองทุกอย่างใส่ลงไป่หมดเลยแต่ว่าต้องให้มันละเอียดเลยอย่างนี้
ใช ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะอันนี้จะหมดแล้วค่ะอันนี้คือยำไก่ใส่หัวปีค่ะ
แล้วอันนั้นเหมือนจะหมดแล้ว โอ้โหขายดีเลยเนาะยำไก่ใส่หัวปี
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งข้าวกันจิ้นถ้านึกถึงอาหารเหนือก็ต้องมีเมนูนี้
ห่อละสามสิบค่ะ
แน่นๆไปเลย
มันก็จะเป็นข้าวคลุกเลือดใส่หมูแล้วก็เอาไปปรุงแล้วก็เอาไปนึ่ง
อืม
คล้ายๆข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เขาบอกว่าพริกกากหมูแม่อร่อยมากนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
น้ำพริกกากหมูค่ะ ไปโรยกับข้าวสวยร้อนๆมันมีรสชาติแล้ว อือหือ กับข้าวเหนียว จิ้มเลยอย่างเงี้ยอร่อยเลยค่ะปรุงรสมาเรียบร้อยแม่อันนี้ขายเท่าไหร่คะ
อันนี้กล่องละยี่สิบค่ะเป็นถุงถุงละห้าสิบ
ยี่สิบบาท อืม
แล้วก็มีกล่องละสามสิบห้า สามอันร้อยจ้ะอันนี้ทำเองเลยนะคะทำมาจากบ้านแล้วก็ส่งมาค่ะ
น่าจะอัน ทำมาจากบ้านที่แพร่
ใช่ค่ะพี่สาวทำค่ะ
อืม ส่งตรงมาจากแพร่เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
นอกจากน้ำพริกน้ำย้อย ที่ร้านยังมีน้ำพริกที่ตำสดใหม่ทุกวัน ทั้งน้ำพริกน้ำปู น้ำพริกหนุ่มมาเห็นแล้วอยากจะเปิดแคบหมู มาจิ้มน้ำพริกหนุ่มซะเหลือเกิน อ่ะ แวะเวียนกันมาค่ะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งสีสันของตลาดที่นี่นะคะต้องบอกว่ากลางคืนคึกคักมากทีเดียวสามชายหมาล่า
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ
ทำกี่อย่างที่เราทำอยู่นอกจากร้านหมาล่าสามชายเนี่ย
มีร้านลูกชิ้นครับและอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านข้าวสารครับ
คือตอนนี้เวลาเรามาเราคุมธุรกิจทั้งสามร้านเลย
ใช่ครับผมอายุยี่สิบเอ็ดครับ
เริ่มมาค้าขายตอนอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
อนาคตหลังจากนี้ทำอะไรต่อ
สามสิบก็อย่างน้อยก็มีสักแสนหนึ่งที่เป็น passive income นะครับ
โอ้คบกันมาตั้งแต่มหนึ่งเหรอ ทำไมหนูถึงย้ายไปอยู่เชียงใหม่นะ
เออแม่ไปทำงานที่เชียงใหม่
แล้วเราล่ะ
ผมก็เลย สอบแม่ฟ้าหลวงเลย
เลือกไปเรียนที่นั่น
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดนะคุณกลับมากรุงเทพอีก
ใช่ก็คือแม่ย้ายกลับมาพอดี
เราก็ตามแม่กลับมาอ่าเราล่ะเราล่ะ
และและ
ผมก็ตามเขากลับมานี่แหละครับ
คุณเอ๋ย
ตื่นเต้น
แต่ผมโคตรตื่นเต้นเลยโคตรตื่นเต้นเลยเหมือนตกหลุมรักอีกครั้งเหมือนตกหลุมรักอีกครั้งรักนะครับ
รักจริงหวังแต่งเลยนะเนี่ยคนเนี้ย
ตลาดสดพระราม